แนะนำการใช้ปรีของ เอ็ม บี เอ นะครับ เจ็ดหกแปด เอ็ม บี เก้าหก นะครับ ตัววิธีใช้อย่างแรกเลยลูกค้าต่อสัญสัญญาณนะครับ จะมีช่องสัญญาณ อันนี้ด้านหลังเครื่องนะครับ จะมีช่องสัญญาณ Input อันนี้เอาไว้ต่อสัญญาณเข้านะครับ มีแจ็คให้สองแบบเป็น เอ วี กับแบบ อาร์ ซี เอ นะครับ ช่องเข้าจะมีให้สองช่องนะครับ เป็น ซี ดี ดี วี ดี แล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ อันนี้เอาไป Record นะครับ แล้วก็เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับ ช่องต่อมาจะเป็นสัญญาณ Output ตัวนี้เลยนะครับ ลูกค้าต่อไปเข้าเครื่องเสียงใช้ชุดนี้นะครับ มันจะเป็นเสียงรวมมีให้สองชุด คือชุดหนึ่งชุดสอง เอาหนึ่งเอาสอง แต่ว่ามีให้สองแบบเหมือนกัน คือรุ่นนี้จะมีแจ็ค เอ วี กับแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับ ต่อชุดนี้นะครับ เรามีแอมตัวเดียวก็ต่อชุด A ชุดหนึ่งหรือชุดสองก็ได้นะครับ ไปต่อเข้าเครื่องเสียงนะครับ ถัดมาจะเป็นช่องสัญญาณ sub นะครับ สัญญาณเอา sub อย่างเดียว อันนี้จะเป็นเสียงเบสอย่างเดียวนะครับ เสียง sub เนี่ยมันจะมีปรับได้ต่างหากนะครับเนี่ยนะครับ volume ของมันจะมีตัวปรับความแรงแล้วก็ปรับความถี่นะครับ แยกซ้ายขวาผสมกันเลยนะครับ ปรับได้นี่ก็จะเป็นช่วงความถี่นะครับ เก้าสิบ เก้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ อันนี้เป็นช่องขยายสัญญาณ sub ช่องเอานะครับ ด้านหลังเครื่อง ง่ายๆ คือเอามาอันดับแรกลูกค้าต่อจากชุดนี้นะครับ ไปเข้าเครื่องเสียงนะครับ แค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็นสัญญาณเอาก็ชุดนี้นะครับ หรือว่าจะเอาต่อจากโน้ตบุ๊กนะครับ ต่อจากมือถือแบบใช้เสียบสายก็ต่อจากชุดนี้นะครับ เอาเข้า คราวนี้พอเราต่อสัญญาณเสร็จสายสัญญาณอันดับแรกคือเราต้องไปเลือกโหมดนะครับ โหมดมันจะมีอยู่ที่หน้าเครื่องนะครับ หน้าเครื่องก็คืออยู่ทางขวามือนะครับ ขวามือนะครับ นี่นะครับ จะมีปุ่มอยู่สองปุ่มคือตัวนี้ตัวในสุดนะครับ เป็นเลือกช่องสัญญาณว่าเป็นแบบ เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าเป็น Bluetooth USB นะครับ ดูที่เครื่องหมายนี่นะครับ กดเลือกเลย ถ้าเป็นแบบเสียบสายก็ให้มันเด้งขึ้นนะครับ ถ้าเป็น Bluetooth USB ก็กดมันเด้งลงไปนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเลือกสัญญาณว่าเราใช้แบบเสียบสายช่องไหนก็คือช่องนี้นะครับ ที่เราเสียบ สมมุติเราเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ เราก็ต้อง มาเลือก สัญญาณที่นี่ให้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็คือยุบลงไปนะครับ ถ้าเราเสียบช่อง ดี วี ดี เราก็กดให้มันเด้งขึ้นมา พอเรา เลือกโหมดได้แล้ว อันดับที่สองก็คือความแรงสัญญาณตัวนี้นะครับ volume ตัวแรกเลย อันนี้คือความแรงสัญญาณลูกค้าก็เร่งขึ้นนะครับ พอประมาณ อ่า แล้วก็เบสกลางแหลมไล่มาเลยเป็นแหลมเป็น เสียงกลางกลางเบสนะครับ เบสอย่างเดียวแล้วก็ loudness นะครับ ต้องการเบสเป็นลูกๆอะไรก็ปรับผสมกัน แต่คราวนี้มือใหม่ใครที่ยังปรับไม่เป็นผมแนะนำอย่างนี้ พวก เบสกลางแหลมอะไรพวกนี้ลูกค้าปรับให้สุดก่อนเลยนะครับ ปรับให้สุดเราจะได้รู้กำลังมันนะครับ ปรับให้สุดแล้วพอเปิดเนี่ยเราค่อยลดลงเอานะครับ เดี๋ยวเราจะได้เสียงที่เพราะๆที่เราต้องการนะครับ อันนี้จะเป็น master ใหญ่นะครับ เป็น volume ใหญ่ ใครไม่รู้จะเปิดเท่าไหร่ เปิดสักครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ แล้วก็ไปเร่งความแรงสัญญาณเอานะครับ อย่าไป อย่าไปเร่งสุดเลยนะครับ เร่งสุดเดี๋ยวมันจะมีเสียง ฮัมเพราะว่ามันขยายอากาศนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดเยอะเราก็เปิดไว้สักครึ่งหนึ่งกันก็ก่อนก็พอนะครับ ตัวถัดมาจะเป็นตัว balance นะครับ balance ซ้ายขวานะครับ ก็ลองเปิดดูทางซ้ายทางขวาว่าเสียงมาไหม test ดูนะครับ ถัดมาจะเป็นเสียง Echo นะครับ ปรับ Echo แล้วก็ Repeat Echo เราก็เร่งนะครับ เร่งเอาออกมากออกน้อยเราก็เร่งตัวนี้เลย Echo นะครับ แต่ว่าเรามาเลือกรูปแบบ เสียง Echo ก็จะเป็น Repeat กับ Delay นะครับ ผสมกันกล้องมากกล้องน้อย หางเสียงยาวอะไรนี้เราใช้สองตัวนี้ผสมกันนะครับ แล้วก็ไมค์เนี่ยมันจะมีตัวปรับเบสกลางแหลมให้นะครับ ปรับเบสกลางแหลมลูกค้าก็ปรับได้เลยนะครับ เอา มีเสียงทุ้มเสียงแหลมออกแล้วก็ปรับเอานะครับ ถัดมาก็จะเป็น volume ไมค์นะครับ volume ไมค์ก็จะเป็นไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับ เสียบช่องหนึ่งแล้วก็เร่งที่ volume หนึ่ง เสียบ ช่องสองก็เร่ง volume สองนะครับ แค่นี้เองนะครับ ถัดมาจะเป็น USB กับ เอส ดี card แล้วก็บลูทูธ บลูทูธมันจะขึ้นไฟสีฟ้านะครับ ขึ้นไฟสีฟ้า ถ้ายังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ยังไม่ได้เชื่อมต่อ มันจะเป็นไฟสีฟ้ากระพริบ เราก็เปิดบลูทูธที่มือถือนะครับ เปิดบลูทูธที่มือถือ พอ search หาชื่อนะครับ มันจะกระพริบอยู่นะครับ อันนี้ผมเชื่อมอยู่อีกเครื่องหนึ่งก็เลยไม่กระพริบ มันจะชื่อ เอ็ม บี เก้าหก นะครับ เจอชื่อแล้ว Connect พอเชื่อมต่อมันจะหยุดกระพริบนะครับ อย่างเงี้ยเชื่อมต่ออยู่นะครับ ใช้ง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นระดับไฟความแรงสัญญาณนะครับ เร่งมากเร่งน้อยมีเบสอะไรมันก็จะ บอกระดับความแรงของสัญญาณให้เลย นะครับ